ยี่สิบสาม สิงหาคม โคจรย้ายของดาวเสาร์ ราศีตุลจะส่งผลอย่างไร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เป็นการโคจรย้ายของดาวเสาร์ ซึ่งเป็นการย้ายแบบวิปริต เพราะว่าถอยหลังนะคะกลับเข้าสู่ภพเรือนปุตตะของชาวตุลไปร่วมกับราหู ปรากฏการณ์นี้จะส่งผลอย่างไรกับชาวตุลไปรับฟังกันในสามข้อค่ะ สำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นช่วงที่ดาวเสาร์นะคะ เจ้าเรือนพันธุของชาวตุลโคจรถอยหลัง เรียกว่าเป็นความผิดปกติของดาวเสาร์ที่ปกติเขาจะเดินหน้าค่ะ รอบนี้ก็คือถอยหลังนะคะแล้วย้ายภพเรือนดาวเสาร์เป็นตัวแทนเรื่องความเหนื่อย ความทุกข์ ความเครียดนะคะ ที่ผ่านมาไปอยู่ในภพเรือนอริ ถือว่าชาวตุลในช่วงที่ผ่านมานะคะ จะมีภารกิจเครียดๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องครัวเรือน การแบกรับ หรือแม้แต่เรื่องของการมีปัญหา เกี่ยวข้องเชิงสินทรัพย์ค่ะ เนื่องจากดาวเสาร์ก็โคจรอยู่ในภพอริ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะกับในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ ก็ถือว่าถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นภพเรือนความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งใหม่นะคะ เรื่องของบุตรหลานบริวาร เรื่องของงานอดิเรก หรือการลงทุนในสิ่งใหม่ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นภพเรือนที่แตกต่างจากภพอริพอสมควรนะคะ สำหรับดาวเสาร์เมื่อเข้าภพเรือนนี้นะคะในความหมายแรกก็คือเรื่องของการก่อเกิดสิ่งใหม่ในครัวเรือนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวตุลสัมพันธ์กับโปรเจกต์โครงการ บางทีก็จะเป็นเรื่องบ้านช่องครัวเรือนนะคะ จำเป็นจะต้องขยับขยายต่างๆ หรือว่ามีกิจกรรมบางอย่างในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกิจการ การค้าการขายนะคะ ที่ริเริ่มสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นจากเดิมที่เล็งภพเรือนวินาศทำให้ความรั่วไหลเชิงการใช้จ่ายในครัวเรือนมีเยอะค่ะ เมื่อโคจรถอยหลังกลับมานะคะ ถือว่าหลบออกจากภพเรือนเหนื่อยๆ ทำให้ชาวตุลเหมือนเป็นจังหวะพักยกนะคะ เรื่องราวรายจ่าย ความรั่วไหลก็ถือว่าทุเลเบาบาง โดยอาจจะหมายถึงการเอาเงินไปใช้เรื่องอื่นแทน จากเดิมที่รั่วไหลไปกับการแก้ปัญหาค่ะหลังจาก ยี่สิบสาม สิงหาคมไป เรื่องเงินทองอาจจะไปเกี่ยวข้องเชิงการเลี้ยงดูส่งเสียมากขึ้นนะคะ หรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวโปรเจกต์โครงการใหม่ๆ ไอเดียการพัฒนาก้าวหน้าเชิงการงาน การค้า การส่งเสียอุปการะมากขึ้น ก็เกิดความสนใจนะคะ เชิงการลงทุนระยะสั้นได้ เช่นเรื่องของการซื้อมาขายไปนะคะ เก็งกำไรเพิ่มพูน บุญ เงินทองต่างๆ เรียกว่าสนใจการต่อยอดเชิงการเงินมากเป็นพิเศษ โดยในช่วงสิงหาคมนี้จนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ ถือว่าก่อเกิดคู่มิตรใหญ่ในเรื่องลงทุนระยะสั้น ดังนั้นชาวตุลก็อาจจะมีความสนใจแนวโน้มนะคะ ในเรื่องของการใช้เงินไปกับการลงทุนค่ะ สำหรับในข้อที่สองนะคะ เป็นความหมายภพเรือนปุตตะนะคะ ที่ก่อเกิดดาวคู่มิตร ก็คือดาวเสาร์กับราหูไปอยู่ร่วมกันนะคะ ในเชิงความโชคดีก็มีด้วย เนื่องจากเขาจะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนราภะ เป็นจังหวะการรับมาก จ่ายมาก หรือลงทุนเยอะก็มีโอกาสได้กำไรสูงค่ะ เรียกมันว่าเป็นช่วงที่เราเกี่ยวข้องกับเงินก้อนมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่โชคดีโชคเฮงเกิดขึ้นกับชาวตุลได้ในช่วงสิงหาคมถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ เนื่องจากความเป็นคู่มิตรในภพเรือนโชคดีโชคเฮงนะคะ จังหวะฟลุกฟลุกเกิดโชคดวง หรือว่าไปแย่งชิงประมูลแข่งขัน สิ่งที่เป็นลักษณะใหญ่ขึ้น ดีขึ้นก็ได้นะคะ เรียกว่าเป็นโชคที่เกิดขึ้นกับชาวตุล ซึ่งบางครั้งมันไม่มีสาเหตุ เนื่องจากคำว่าปุตตะ มันก็คือโชคดีนะคะ เรื่องของความโดดเด่น เชิงความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะคะ บางท่านที่ทำงานประเภทแตกต่างจากคู่แข่งขัน ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เป็นการแข่งขันเชิงความโดดเด่นแปลกใหม่ ไม่เหมือนใคร ก็มีโอกาสสร้างเงินสร้างทองได้ในช่วงจังหวะดังกล่าวนะคะ เป็นความโดดเด่นค่ะ เชิงเทคโนโลยี เรียกว่างานการประเภทที่เกี่ยวข้องกับความทันสมัยนะคะ อะไรที่เป็นนวัตกรรม หรือแม้แต่เรื่องสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกในประเทศนะคะ ก็อาจจะชักนำพาเรื่องเงินก้อนมาสู่ชาวตุลค่ะ ดังนั้นเรียกว่าก่อติดสถานการณ์เรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ แล้วก็มองหาโอกาสอยู่เสมอ ก็จะส่งผลกับชาวตุลเป็นเชิงบวกได้ในช่วงดังกล่าวค่ะ และความหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะคะสำหรับภพเดือนนี้ก็คือการใช้เงินเยอะค่ะ หรือว่ามีภารกิจมากกับเรื่องของบุตรหลาน เรื่องบริวาร เรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะ เรียกว่าชาวตุลก็ยังเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภารกิจนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนราพะถือว่าการลงทุนความเหน็ดเหนื่อยการทุ่มเททั้งเรื่องเวลาและเงินนะคะก็ทำให้เกิดผลดีเรียกว่าเป็นความก้าวหน้าบุตรหลานบริวารนะคะก่อเกิดเป็นความหวังเป็นกำลังใจหรือเป็นแรงใจให้ชาวตุลได้เดินหน้าต่อค่ะเนื่องจากดาวคู่มิตรใหญ่นี้นะคะก็คือลงทุนเยอะลงทุนมากเหน็ดเหนื่อยแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ถือว่าอาจจะคุ้มค่าคุ้มเหนื่อยนะคะเรียกว่าเป็นสภาวะที่ชาวตุลก็มีแรงใจเกิดขึ้นเป็นความหมายเชิงสมาชิกใหม่ในบ้านในครัวเรือนนะคะเช่นความเพิ่มพูนต่างๆได้บางท่านก็เป็นการมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมพอพันธุขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วในช่วงนี้ได้หรือบางท่านก็คือได้สมาชิกใหม่ก่อเกิดสิ่งใหม่ในบ้านในครอบครัวนะคะบางทีเป็นเรื่องสินทรัพย์ข้าวของชิ้นใหญ่หรือเป็นความก้าวหน้าบางอย่างของลูกหลานบริวารนะคะที่เกิดขึ้นกับชาวตุลในเชิงบวก สำหรับในข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะก็เป็นมุมมองเชิงว่าดาวถอยหลังมาก็ถือเป็นความผิดปกติความวิปริตนะคะดังนั้นความผิดปกติของดาวเสาร์นะคะก็ส่งผลกับเรื่องราวเชิงความตึงเครียดได้เช่นปัญหาบางอย่างในบ้านในครัวเรือนนะคะที่เป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมก็ถูกหยิบยกเอากลับมาให้เครียดให้แก้ปัญหาได้เช่นกันค่ะปัญหาเกี่ยวข้องกับการแบ่งสรรปันส่วนโดยเฉพาะเรื่องราวสินทรัพย์เรื่องที่ดินเรื่องสินทรัพย์ขนาดใหญ่ในบ้านในครัวเรือนนะคะหากมีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามันอาจจะถอยหลังกลับมาเพื่อพูดคุยกันใหม่นะคะหรือว่าเกิดการแบ่งสรรปันส่วนกันขึ้นมาใหม่ก็ได้ค่ะหรือเป็นการพูดคุยเพื่อให้ปัญหาค้างคาต่างๆจบสิ้นไปเรียกว่าเป็นสภาวะการรื้อฟื้นปัญหาเพื่อมาแก้ไขนะคะก็เกิดการตัดสินใจนะคะประเภทตกแต่งซ่อมแซมรีโนเวทบ้านช่องบ้านเรือนนะคะหรือแก้ไขปัญหาเรื้อรังเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวตุลอาจจะมีการตัดสินใจนะคะซ่อมครั้งใหญ่หรือเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องครัวเรือนบ้านช่องสินทรัพย์ในแบบที่ใช้เงินก็ได้ค่ะเรียกว่าใช้เงินไปเพื่อแก้ไขปัญหาเก่าแล้วได้ข้าวของใหม่ที่ดีมีประสิทธิภาพหรือปัญหาเรื้อรังได้ถูกแก้ไขไปนะคะจังหวะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะเนื่องด้วยย้ายที่อยู่หรือซื้อสินทรัพย์ใหม่หรือว่าช่วงนี้เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถได้นะคะเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะเปลี่ยนผ่านคิดอ่านทบทวนของชาวตุลนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวเชิงสินทรัพย์ดาวเสาร์เป็นดาวความทุกข์ความเครียดนะคะเรื่องของความกดดันต่างๆช่วงนี้เมื่อถอยหลังนะคะ สิ่งเหล่านี้มันก็ถอยไปด้วย ดังนั้นชาวตุลจะอยู่ในสภาวะที่เกี่ยวข้อง สัมพันธ์เชิงคนต่างวัยมากขึ้น บางทีเป็นจังหวะการคลุกคลีกับบุตรหลานบริวารมากกว่าเดิมค่ะ ชีวิตที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคนต่างวัย หรือแวดวงเด็กเยาวชนก็จะมีมากขึ้นนะคะ ความตึงเครียดจริงจังลดลง เนื่องจากบางทีเป็นลักษณะการตกผลึกในชีวิต เรียกว่าเครียดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ หรือว่ามีเหตุจูงใจไปสนใจเรื่องอื่นๆในเชิงการศึกษาค้นคว้า หรือสิ่งที่ชอบที่รัก หรือมีงานอดิเรกความสนใจที่ดีกว่าเก่านะคะ ทำให้ชาวตุลก็จะมีสภาวะการบริหารเชิงความเครียดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มีกิจกรรมที่ชอบนะคะ ช่วงนี้เป็นไปได้ที่ก่อเกิดงานอดิเรก บางท่านก็สนใจเรื่องการลงทุนค่ะ ศึกษาสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่นะคะ หรือเรื่องราวชีวิตกลับไปสนใจกิจกรรมที่ชอบที่รักมาตั้งแต่วัยเด็กก็ได้อยู่นะคะ ก็ไปเอาของสะสมเก่ามาสะสมต่อ หรือว่าเรื่องราวหรือฟื้นกิจกรรมความชอบเก่าๆเดิมๆ เอากลับมาทำใหม่นะคะ สำหรับความผันผวนของดาวเสาร์นะคะ ในภพเรือนการลงทุนก็ระมัดระวังเช่นกันนะคะ กับเรื่องราวทิศทางการเงิน การลงทุนนะคะ ผันผวนง่าย เนื่องจากเขาไม่ปกติ ดังนั้นจะลงทุนจะใช้ใจเรื่องต่อยอดใดๆ ก็ถือว่ารับฟังข่าวสารรอบด้าน และใช้วิจารณญาณมากๆนะคะ สำหรับดาวเสาร์จะโคจรผิดปกติไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเดินหน้ากลับเข้าสู่ภพเรือนอริของชาวตุลอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าเป็นสภาวะการผันผวนพักยกของดาวเสาร์นะคะ ก็ขอให้เป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับชาวตุล แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ